กับเวียดนามเนี่ยทำไมเขาถึงถือเป็นศัตรู
ประเด็นอยู่ที่เรื่องดินแดนเหมือนกันครับบอกว่าเวียดนามเนี่ยลงมายึดดินแดนที่ชาวเขมรจำนวนหนึ่งทุกวันนี้ก็ยังเชื่อว่าและบอกว่า
เอาอย่างนี้
นั่นเป็นของเป็นของเขมรคือเขมรต่ำแต่ก่อนเนี่ยตัวที่เป็นศูนย์กลางอารยธรรมเวียดนามเนี่ยคือเวียดนามเหนือในเขตลุ่มแม่น้ำแดง
อ่าเวียดนามเหนือก็คือฮานอย
ใช่ฮะอ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งขุนนางของเวียดนามเนี่ยทะเลาะกัน
อ่า อ่า
พวกหนึ่งเนี่ยจับจักรพรรดิเป็นตัวประกันเป็นหุ่นเชิด
อ่า
แล้วก็อยู่ที่ฮานอย
อ่า
อีกพวกหนึ่งถูกส่งมาอยู่ที่เวียดนามตอนกลางอยู่ที่เว
ซึ่งก็คือเวอ่า
อ่าฮะนั่นคือเราตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าสิบหก และหลังจากนั้นเนี่ยพวกเวียดนามจากตรงกลางเนี่ย
อืม
ค่อยๆขยับลงมาข้างล่างมากขึ้นขยายขยายอาณาเขต
ซึ่งข้างล่างมันเป็นของอาณาจักรขอมฮะ
ซึ่ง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 ตรงเนี้ย พวกเขมรเรียกว่าคแมกรอมคือเขมรต่ำดินแดนหลายดินแดนเนี่ยมีชื่อเป็นภาษาเขมรแล้วคนเขมรก็ยังเรียกอยู่
เออ เออ ปัจจุบันคือเอ่อเมืองอะไรของเวียดนาม
เช่นเช่นไส้งอนไส้งอนเขมรเรียกว่าไพรนครเปรยนกร
อ๋อคือเขมรเขาถือว่าไส้งอนเป็นของเขา
ตั้งแต่ก่อนศตวรรษที่สิบเจ็ดเป็นของเขาอ่า
ทางประวัติศาสตร์ อ่าอ่า อ่า
แล้วพวกเวียดนามก็บุกเข้ามาส่งคนส่งทหารส่งใครต่อไม่ใครลงมาตั้งดินแดนตั้งชุมชนแล้วสุดท้ายดินแดนพวกนี้ก็กลายเป็นของเวียดนาม
แต่คน คนกับ
ยังมีชาวเขมรอยู่ในดินแดนพวกนั้นแต่ว่ากลายเป็นคนส่วนน้อยในดินแดนของตัวเองที่มีชาวเวียดนามเป็นผู้ปกครอง
อันนี้ก็นำมาสู่ความจะเรียกจงเกลียดจงชังก็แรงไปว่าแต่ว่ามีความรู้สึกว่าไม่ชอบ
ใช่ใช่และและคนเขมรจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ก็เป็นพวกมีพื้นเพมาจากทางเขมรต่ำทางเขมรกรอมที่มีบทบาททางการเมืองด้วยเนี่ยก็ก็มีเช่นเซนซาน
เออ อ่า เช่น ซันซานี่เป็นตอนเขมรสามฝ่ายเนี่ยก็เป็นหัวหน้าเขมรฝ่ายที่สามนะเออ
อืม ฮะ อ่าเป็นเขมรฝ่ายที่สามนอกจากนอกจากเรื่องมายึดดินแดนนะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วงต้นศตวรรษที่สิบเก้า
อืม
ที่เวียดนามเข้ามายึดกัมพูชา
อืม
ช่วงช่วงรัชกาลที่สามช่วงที่ช่วงที่ไทยกับกับเวียดนามรบกันในกัมพูชา
มีด้วยเหรอ
สงครามสิบสี่ปี พันแปดร้อยสามสิบสามถึงแปดร้อยสี่สิบเจ็ด
ทำไมฉันไม่เคยอ่านเจอ
อ่าก็ไม่ได้อ่านไง
โอเคโอเค อ๋อไทยกับเวียดนามเคยทำการรบกันในดินแดนกัมพูชา
<laughs> ใช่ อ่า ไทยสนับสนุนเจ้าเขมรฝ่ายหนึ่งเวียดนามสนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่ง
อ่าอ่า
แล้วก็รบกัน
ก็เลยเป็น
ไม่ได้รบกันในดินแดนตัวเองเนี่ยรบกันในกัมพูชา
โดยสรุปก็เลยเป็นมูลเหตุที่ทำให้กัมพูชาไม่ไว้ใจทั้งไทยทั้งเวียดนาม